สวัสดีครับทุกท่านครับ อธิปัตย์บุษบาลครับ อยู่ที่สวนองุ่นเกศปรียาครับ วันนี้ผมจะ มาทักทายกับทุกท่าน แล้วก็ จะมาพูดถึงเรื่องของการใช้ตอป่า นะครับ เป็นต้นตอนะฮะต้นตอที่เอามา ทำการเสียบยอดติดตาเพื่อที่จะให้เขาเป็นรากหาอาหารนะฮะ แปลงนี้เป็นแปลงเล็ก นะครับ เป็นแปลงเล็ก6x30นะครับ ผมปลูก พันธุ์บิ๊กเพอร์เลต นะครับ แปลงใหญ่อยู่มุมโน้น นะฮะอยู่แปลงหนึ่ง ทางโน้นนะครับ อันนั้นเป็น S48 ทั้งหมดเลยนะครับ ผม reset กิ่งใหม่เพิ่งจะตัดนะครับ ส่วนตัวนี้เพิ่งจะปลูกใหม่เมื่อ ประมาณ ต้นปีนะครับ ประมาณวันที่ 15-16 มกรานะครับ อันนี้เป็นบิ๊กเพอร์เลต ยกเว้นต้นนี้ ต้นนี้เป็นพันธุ์ทิมโก้ นะครับ จริงๆแล้วไม่มีที่ปลูกก็เลยเอามาแทรกกับ แปลงที่ปลูกบิ๊กเพเลตนะครับ อนาคตต่อไปก็คงต้องขยายเป็น โรงเรือนต่างหากนะครับ อันนี้เป็นองุ่นแดงที่เปิดตัวใหม่เนาะ นะครับ กิ่งก็กำลังแตกออกมาสวย วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูมาพูดคุยกันเรื่อง ตอป่าหรือว่าต้นตอหรือว่า rootstock นะครับ ที่ใช้กันในประเทศไทยเนี่ยนะฮะ ซึ่งตอนนี้อยู่ในมือผมเนี่ยมันจะมีอยู่ 4,000 ไม่เยอะนะครับ พันละต้น2ต้น หลายๆท่านถามมา จะซื้อ ยังไม่มีขายนะครับ ต้องออกตัวไว้ก่อนนะฮะแต่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการทดลอง ซึ่ง แปลงเก่าทางโน้นน่ะที่ผมปลูก S48 เนี่ยก็มีการทดลองไปแล้วนะครับ และตอนนี้กำลังที่จะเตรียมขยาย ของตอป่า มาดูทีละอย่างเลย ต้นนี้ เป็นFreedom นะฮะ Freedom เห็นไหมครับ ยอดเขาก็จะออก แดงๆเหลืองๆนะครับ แล้วก็จะมีขนหน่อยนึง นะครับ นะฮะผมตอนไว้ด้วยเห็นไหมผมกำลังที่จะขยายกำลังออกรากนะครับ ก็ตอนไว้ก็ ประมาณสัก20 ตุ้ม นะเห็นไหมฮะออกรากละ อันนี้คือพันธุ์ Freedom ใบเขาก็จะหนาๆหน่อยนะฮะมีขนนะครับ เป็นอย่างนี้ นะครับ และยอดก็จะออก แดงๆเหลืองๆตัวนี้ ค่อนข้างที่จะทนทานแล้วก็หากินเก่งรากเยอะมาก นะครับ อันนี้คือ Freedom แล้วมาดูตัวนี้ ตัวนี้คือพอเส้นผมมีต้นเดียว นะครับ กำลังจะขยายต่อนี่เห็นไหม อันนี้ยอดเขาจะเป็นฝอยๆหน่อยนะฮะ อันก็ตอนไว้ละ เผื่อว่าจะมีการขยับขยาย นะครับ ใบของพอเส้นก็จะแปลกกว่าเขา นะครับ ยอดก็จะเป็นฝอยๆแบบเนี้ย อันนี้คือพอเส้น นะครับ และทีนี้มาดู SO4 ต้นนี้เป็นต้น SO4 นะครับ เห็นไหม ดูแล้วเนี่ยมันจะคล้ายๆกับFreedom แต่ว่าพอดูของจริงเนี่ย มันก็จะไม่คล้ายซะทีเดียวนะฮะไอ้ตัวนี้เป็นใบบางๆแดงๆยอดแดงๆเห็นไหมครับ เนี่ยยอดเขาจะแดงๆข้อก็ยาว นะฮะ เนี่ยครับ ยอดที่แตกออกมาใหม่เนี่ยอันนี้ผมไม่เด็ดทิ้งเพราะผมจะตอนเพื่อขยายพันธุ์ ใบก็จะประมาณนี้ นะครับใบเขา เนี่ยครับ ยอดนี้แดงแจ๋เลยยอด เห็นไหมฮะ ก็จะมีFreedom มี Paulsen แล้วก็มี SO4 ที่ผมกำลังเลี้ยงกำลังขยายอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย จริงๆแล้วผมไม่ได้ขยายไว้ ก็คือไอ้ตัว1613ที่ผมเคยใส่ถุงชำเห็นไหมฮะ ผมเคยทำการเสียบยอดแล้วมัน แห้งตามันแห้งไปนะฮะผมก็เลยเลี้ยงต้นตอป่าไว้เห็นไหมพอมันแตกยอดออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ มีช่อดอกด้วยนะครับ แต่ก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับ เด็ดออกเลย ไอ้1613เนี่ย จะเป็นใบหนาๆเข้มๆนะฮะ แล้วก็ยอดก็จะออกขาวๆแบบนี้ นะฮะ นี่คือภาพรวมของ การทดลองการขยายพันธุ์ต้นตอหรือว่าตอป่านะครับนี่เห็นไหมฮะ ผมไม่มีพื้นที่ผมไม่มีที่ปลูก ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยใส่ถุงชำไว้ นะฮะใส่ถุงชำแล้วก็ พอมันแตกยอดออกมายาวขึ้นมาผมก็ ตอนก็สามารถที่จะตอนทำการขยายพันธุ์ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่อะไรมากมายนะครับก็แค่ตามริมเห็นไหม ตามริมโรงเรือนเห็นไหมครับ พอปลูกใส่กระถางปลูกใส่ถุงชำเสร็จ ก็ โยงเชือกขึ้นมาแล้วก็มาผูกกับค้างตรงเนี้ย ก็สามารถที่จะ ขยายทำไว้ใช้เองนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เน้นเรื่องของการขายต้นตอขาย ตอป่า แต่บางทีอ่ะ เวลาเราต้องการเนี่ยหาซื้อยากมากขาดตลาดนะครับ ไม่ใช่ว่า คนที่ผลิตต้นตอหรือว่าตอป่าขายนี่ไม่มีมีครับมีเยอะมากแต่บางทีอ่ะ ด้วยความที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมของการปลูกองุ่นเนี่ยอาจจะไม่ทันนะครับ ในเรื่องของการขนส่งด้วยนะครับช่วงนี้ร้อนมาก พอสั่งมาแล้วมันก็ตายไปเกิน 50% นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราพอมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆก็สามารถที่จะ ขยาย ไว้ใช้งานเองได้ ฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของการตอนตอป่าจะใช้เวลาประมาณสัก20วัน มันก็จะออกรากแล้วเห็นไหม เนี่ย เริ่มออกรากแล้วอันนี้ได้12วัน12วันได้แค่นี้ได้เท่านี้เห็นไหมฮะ ก็จะรออีกนิดนึง อีกประมาณสัก20วันก็จะตัดแล้วก็เอาไปทำการขยายต่อนะฮะให้ได้เยอะกว่านี้ นะครับ นี่ เห็นไหมฮะเห็นรากเขาไหม จริงๆแล้วเนี่ย ก็สั่งซื้อมาก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าต้องการอยากจะ ทดลอง ตอนหรือว่าเลี้ยงตอป่าเพื่อที่จะทำการขยายพันธุ์เอง เราก็สามารถที่จะทำได้ง่ายๆนะฮะ โอเคนะครับ อันนี้เป็นไอเดียเป็นแนวอีกแนวหนึ่ง นะครับ ที่จะทำให้ ทุกท่านได้มีตอป่าใช้ โดยที่ไม่ขาดแคลนนะครับ ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะการที่จะปลูกองุ่นถ้าจะให้ดีจะต้องมีต้นตอหรือว่าตอป่า จะเอากิ่งพันธุ์แบบนี้ ไปเสียบไปปักชำ ไม่ดีนะครับไม่ดี ฉะนั้นในเชิงทางวิชาการเขาก็บอกนะฮะนักวิชาการหลายๆท่านอาจารย์หลายๆท่านก็บอก ทำไมถึงต้องใช้ต้นตอต้องใช้ตอป่าในการที่จะ ปลูกองุ่นนะฮะ เพื่อต้องการรากเยอะหาอาหารเก่ง นะครับ ทนทานต่อโรค นะฮะโรคทางดินเชื้อรานะครับ แล้วก็กลุ่มแมลงต่างๆด้วยเนี่ย มันก็สามารถที่จะยืดอายุของต้นองุ่นของเราเนี่ยให้นานขึ้น นะครับ โอเควันนี้ พาทุกท่านมาชมตอป่าแค่นี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ